เดี๋ยวเราจะมาต่อเรื่องส่วนประกอบของเมล็ดกัน นะคะ เมล็ด ส่วนประกอบของเมล็ดเนี่ยจะมี อันนี้เมล็ดถั่วแดงเนี่ยจะแทนเมล็ดของพืชใบเลี้ยงคู่ ส่วนเมล็ดข้าวโพดจะแทนของเมล็ดพืชใบเลี้ยงเดี่ยว โดยเมล็ดทั้งสองเนี่ยจะมีส่วนที่เหมือนกันก็คือมีส่วนของเปลือกหุ้มเมล็ดกับส่วนของ embryo เปลือกหุ้มเมล็ดกับส่วนของ embryo นี่ ส่วนที่เหมือนกัน ในข้าวโพดก็จะมี เปลือกหุ้มเมล็ดแล้วก็ embryo โดยเปลือกหุ้มเมล็ดเนี่ยจะเจริญมาจาก ผนังออวุล เปลือกหุ้มเมล็ดก็จะอยู่ชั้นนอกสุดเนี่ยสีแดงๆเนี่ย ทำหน้าที่ห่อหุ้มส่วนประกอบอื่นๆของเมล็ด ส่วน embryo ก็จะประกอบไปด้วย3ส่วนก็คือมีรากแรกเกิดหรือว่า radicle รากแรกเกิด ต้นอ่อนยอดอ่อนเนี่ย caulicle แล้วก็ใบเลี้ยงหรือว่า cotyledon โดยรากแรกเกิดก็จะเจริญเติบโตไปเป็นรากแก้ว ต้นอ่อนก็จะเจริญเติบโตเป็นลำต้น ส่วนใบเลี้ยงเนี่ยก็จะเป็นแหล่งอาหารให้กับต้นอ่อน ใบเลี้ยงจะเป็นแหล่งอาหารให้กับต้นอ่อน ในข้าวโพดก็มีเหมือนกัน ในข้าวโพดก็จะมีเปลือกหุ้มเมล็ด ส่วนของ embryo ก็จะประกอบไปด้วยรากแรกเกิด ต้นอ่อน แล้วก็ใบเลี้ยง เราจะเห็นว่า เราเปรียบเทียบระหว่างถั่วแดงกับข้าวโพด เราจะเห็นว่าถั่วแดงเนี่ยจะมีใบเลี้ยงขนาดใหญ่ ใบเลี้ยงของถั่วแดงเนี่ยจะมีขนาดใหญ่ เพราะว่า พืชเนี่ยจะเก็บสะสมอาหารไว้ในใบเลี้ยง โดยพืชบางชนิดเนี่ยจะมีใบเลี้ยงขนาดใหญ่ ก็คือจะเก็บสะสมอาหารไว้ในใบเลี้ยง ในขณะที่ข้าวโพดเนี่ย ข้าวโพดจะมีใบเลี้ยงขนาดเล็ก นะคะ เพราะว่าข้าวโพดไม่ได้เก็บสะสมอาหารไว้ที่ใบเลี้ยง แต่ว่าเราจะสังเกตเห็นว่าในข้าวโพดเนี่ยจะมีเอนโดสเปิร์มด้วยนะคะ โดยเอนโดสเปิร์มเนี่ย เป็นแหล่งอาหารสำหรับต้นอ่อนที่ กำลังงอกในระยะแรก แต่ว่าในถั่วแดงอ่ะจะไม่มีเอนโดสเปิร์ม นะคะ ในถั่วแดงจะไม่มีเอนโดสเปิร์ม เพราะในการเจริญเติบโตของ embryo ระยะแรกเนี่ย จะอยู่ในเมล็ด ดังนั้นจึงมีการใช้อาหารจากเอนโดสเปิร์ม เมื่อเมล็ดเจริญเติบโตเต็มที่ อาหารในเอนโดสเปิร์มก็เลยหมดไป จึงมีการสะสมอาหารไว้ที่ใบเลี้ยงแทน ต่อไปเป็นการงอกของเมล็ด การงอกของเมล็ดเนี่ย จะเกิดขึ้นเมื่อเอมบริโองอกออกจากเมล็ด จากนั้นเนี่ยก็จะเจริญเติบโตเป็นพืชต้นใหม่นะคะ นักเรียนคิดว่าปัจจัย อะไรบ้างที่มีผลต่อการงอกเมล็ด หรือว่าปัจจัยจำเป็น ต่อการงอกเมล็ดของพืชอะมีอะไรบ้าง
น้ำค่ะ
น้ำถูกต้องมีน้ำ มีอะไรอีก
ปุ๋ยค่ะ
ปุ๋ยยังไม่ใช่
อากาศค่ะ
อากาศ เป็นแก๊สเป็นอากาศ
ความชื้นครับ
ความชื้นก็น้ำ
ดินค่ะ
โอเคไปดูเฉลยกัน ปัจจัยในการงอกของเมล็ดเนี่ยก็จะมีน้ำ แก๊สออกซิเจน แล้วก็อุณหภูมิ โดยน้ำเนี่ยจะช่วยให้เมล็ดหยุดการพักตัว แล้วก็เมล็ดก็จะพองขยายขนาดขึ้น สังเกตแบบทุกคนเคยปลูกถั่วเขียวไหม
เคยครับ
เวลาที่เราเอาถั่วเขียวไปแช่ในน้ำอะ เมล็ดมันจะขยายขึ้นไหม
ขยายครับ แล้วมันก็จะแตกใบอ่อนออกมา
ใช่ นั่นแหละก็จะทำให้เปลือกหุ้มเมล็ดอ่อนตัวลง พอเอาเมล็ดไปแช่ในน้ำ เปลือกหุ้มเมล็ดก็จะอ่อนตัวลง ทำให้รากแรกเกิดเนี่ย งอกแทงออกจากเมล็ดได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นแก๊สออกซิเจน แก๊สออกซิเจนเนี่ยก็จะใช้ในกระบวนการสร้างพลังงาน เพื่อนำไปใช้ในการงอกเมล็ดของพืช ต่อมาก็จะเป็นอุณหภูมิ นะคะ อุณหภูมิ พืชเนี่ยก็ คือการงอกเมล็ดของพืชเนี่ยก็จะต้องใช้อุณหภูมิที่เหมาะสมเพื่อให้กระบวนการทำงานภายในเซลล์ของเมล็ดเกิดขึ้นได้นะคะ โดยอุณหภูมิที่เหมาะสมต่อการงอกของเมล็ดพืชแต่ละชนิดก็จะไม่เท่ากัน ก็จะแตกต่างกันไป แล้วถ้าสมมุติว่าเราเนี่ย พืชการงอกของเมล็ดพืชเนี่ยได้รับน้ำมากเกินไปก็คือน้ำอาจจะท่วมเมล็ดพืชเลย จะทำให้พืชเนี่ยได้รับปริมาณแก๊สออกซิเจนต่ำ เมล็ดก็จะงอกได้ไม่ดีหรือว่างอกแล้วก็อาจจะเน่าตายได้ ต่อไปเรามาดูการงอกของเมล็ด พืชใบเลี้ยงเดี่ยว แล้วก็เมล็ดพืชใบเลี้ยงคู่ ข้าวโพดจะแทนเมล็ดพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ส่วน ถั่วแดงก็จะแทนเมล็ดพืชใบเลี้ยงคู่ นะคะ มาดูฝั่งข้าวโพดกันก่อน ข้าวโพดพอเราเอาข้าวโพดไปเพาะเนี่ยขณะที่เมล็ดข้าวโพดงอกเนี่ย ใบเลี้ยงอ่ะจะยังอยู่ในเมล็ดของข้าวโพด นะคะ แล้วพอในระยะแรกที่รากแรกเกิดงอกออกมาจากเมล็ด รากแรกเกิดก็จะงอกออกมาในทิศทางตามแรงโน้มถ่วงของโลก ต่อมา เยื่อหุ้มแรกเกิดก็จะงอกออกมา โดยมีทิศทางตรงข้ามกับรากก็คืองอกขึ้นไปข้างบนนี้ จากนั้นเมื่อ พืชเนี่ยเกิดการเจริญเติบโตใบแท้โผล่ขึ้นมาเนี่ย ใบแท้โผล่พ้นดินขึ้นมาก็จะทำให้พืชสามารถสร้างอาหาร ได้ นะคะ ดังนั้นต้นอ่อนก็จะหยุดใช้อาหารจากเอนโดสเปิร์ม พืชก็เจริญเติบโตพืชสร้างอาหารโดยใช้กระบวนการใด ฮัลโหลทุกคน
สังเคราะห์แสงเหรอครับ
พืชสร้างอาหารโดยใช้กระบวนการสังเคราะห์แสงพอพืชเนี่ย พอใบแท้ของพืชเจริญขึ้นมาเนี่ยพืชก็สามารถที่จะสร้างอาหารได้เองแล้วนะคะ ต่อมาเป็นการงอกของพืชใบเลี้ยงคู่ เพาะเมล็ดไปเมล็ดอยู่ในดินนี้ การงอกของเมล็ดพืชใบเลี้ยงคู่ อันดับแรกเลยก็คือรากแรกเกิดเนี่ยก็จะงอกออกมาจากเมล็ดนี่ก็คือรากแรกเกิด จากนั้นส่วนของต้นอ่อนเนี่ยก็จะเจริญเติบโตออกมาจากเมล็ด นะคะ พอต้นอ่อนเจริญเติบโตออกมา ต้นอ่อนก็จะดึงใบเลี้ยงออกมาดึงใบเลี้ยงแล้วก็ยอดอ่อนออกมา ต้นอ่อนก็จะดึงใบเลี้ยงนี่คือส่วนของใบเลี้ยงแล้วก็ยอดอ่อนออกมา เมื่อต้นอ่อนใต้ใบเลี้ยงตั้งตรง เมื่อต้นอ่อนใต้ใบเลี้ยงตั้งตรงต้นอ่อนเหนือใบเลี้ยงเนี่ยก็จะยืดตัว ทำให้ใบเลี้ยงกางออก นะคะพอใบเลี้ยงกางออกเราก็จะเห็นใบแท้ เมื่อใบแท้เจริญเต็มที่ก็จะสามารถสร้างอาหารได้ดังนั้นต้นอ่อนน่ะจะหยุดใช้ อาหารที่สะสมไว้ที่ใบเลี้ยงแล้วใบเลี้ยงเนี่ยก็จะ เหี่ยวหลุดไป ใบเลี้ยงตรงเนี้ยเนี่ยใบเลี้ยงเนี่ยจะเหี่ยวหลุดไป นะคะ โดยการงอกของ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวกับพืชใบเลี้ยงคู่เนี่ยก็จะแตกต่างกันตรงที่อย่างข้าวโพดเนี่ยใบเลี้ยงจะไม่โผล่ออกจากเมล็ด นะคะแต่จะมีใบแท้เจริญเติบโตแล้วก็สร้างอาหาร ส่วน พืชใบเลี้ยงคู่ก็คือถั่วแดง ใบเลี้ยงจะเจริญออกมาพร้อมกับต้นอ่อนเนี่ยใบเลี้ยงเจริญเติบโตออกมาพร้อมกับต้นอ่อน นะคะ เมื่อใบเลี้ยงขยายขนาดใหญ่ขึ้นกางออกก็จะทำให้เราเห็นใบแท้ก็คือสีเขียวๆนี้ ไปต่อนะ ต่อไปเป็นการกระจายผลและเมล็ด พืชเนี่ย ก็จะมีการกระจายผลและเมล็ดที่แตกต่างกันไป โดยจะต้องอาศัยสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตในการกระจายก็อย่างเช่นสัตว์มนุษย์ลมน้ำนะคะ จากภาพเนี้ย ทุกคนมะพร้าวเนี่ยทุกคนคิดว่ามะพร้าวเนี่ยมีการกระจายผลและเมล็ดยังไง
การไหลไปตามน้ำอะครับ
ไหลไปตามน้ำอ่ะ มะพร้าวมีการกระจายผลและเมล็ดเนี่ยโดยอาศัยน้ำไหลไปตามน้ำอ่ะมาต้อยติ่ง ต้อยติ่งมีการกระจายผลและเมล็ดยังไง ใครรู้บ้าง
แตกออกแล้วก็ร่วงลงพื้นครับ
แตกออกอ่ะ ถูกต้อง ภัทรกร การกระจายผลและเมล็ดเนี่ยก็จะ มีการอาศัย ลม นะคะ โดยผลที่มีเมล็ดผลหรือเมล็ดของพืชที่มีขนาดเล็กน้ำหนักเบาเนี่ยมีปีกหรือมีขนอย่างเช่นผลประดู่ผลยางแดง เมล็ดกล้วยไม้เมล็ดเพกาก็จะอาศัยลมเคยเห็นหญ้าที่มันเป็นขนฟูๆกลมๆไหม ทุกคนอาจจะนึกไม่ออกอ่ะโอเคไม่เป็นไรก็คือว่า ผลหรือเมล็ดที่มีขนาดเล็กน้ำหนักเบาเนี่ยจะอาศัยการกระจายของผลน่ะโดยอาศัยลม ต่อไปเป็นการกระจายผลและเมล็ดของพืชโดยอาศัยน้ำในการกระจายเมล็ดก็จะ เหมาะกับพวกพืชบางชนิดที่สุกแล้วจะแห้งมีน้ำหนักเบาสามารถลอยน้ำได้นะคะอย่างเช่นมะพร้าวอย่างที่ภัทรกรบอกว่ามะพร้าวก็จะ ลอยน้ำไปอันนี้นะคะ ต่อไป การแตกของเมล็ด กระจายผลและเมล็ดโดยอาศัยการแตกของเมล็ดเนี่ยเมื่อผลแตกก็จะเกิดแรงดันทำให้เมล็ดเนี่ยกระจายออกจากต้นอย่างเช่นต้นต้อยติ่ง ต้นเทียนแล้วก็ยางพารา ต่อมา อาศัยการกระจายผลและเมล็ดโดยอาศัยมนุษย์แล้วก็สัตว์ก็จะเหมาะกับพืชที่มีสีมีกลิ่นนะคะอย่างเช่น ขนุน แบบ สัตว์อ่ะก็จะเข้ามากินขนุนเป็นอาหารใช่ไหมก็จะลากขนุนเนี่ยไปกินที่อื่นดังนั้นขนุนเนี่ยในขนุนก็จะมีเมล็ดของขนุนมีผลของขนุนน่ะก็จะถูกกระจายไปนะที่ต่างๆนะคะก็จะอาศัยสัตว์แล้วก็มนุษย์ มีอย่างนี้ อย่างหญ้าเจ้าชู้ ทุกคนเคยแบบไปเดินที่รกๆแล้วมีหญ้าติดไปที่กางเกงไหม
เคยครับ
อันนั้นแหละก็จะ อาศัยการกระจายเมล็ดของหญ้าเจ้าชู้เนี่ยไปกับเสื้อผ้าของเรา หรือว่าตามแบบพวกหมาไปเดินลุยอย่างเงี้ยหญ้าก็จะติดไปกับ ผิวขนของหมา มะพร้าวก็จะอาศัยน้ำในการกระจายผล ก็คือจะลอยน้ำไป เม็ดรักก็จะอาศัยลมเนี่ยขนฟูๆอย่างเงี้ยก็จะพัดปลิวไป กับลม ขนุนก็จะอาศัยสัตว์ ยางแดงก็จะอาศัยลม แล้วก็ต้อยติ่งก็จะอาศัยการแตกของผล นะคะอันนี้ก็จบเรื่องการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศแล้วนะคะ